สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าวค่ะ คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันกันธิยาพรเนตรชัยรัตน์รับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะคะสำหรับในวันนี้นะคะเราก็มีเรื่องราวข่าวสารดีๆที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังอีกมากมายเช่นเคยค่ะเรื่องราวแรกนะคะทางด้านของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้ยืนยันว่าสนามบินสุวรรณภูมิพร้อมรับนักท่องเที่ยวในช่วงของไฮซีซั่นนะคะและก็ได้ย้ำว่าให้ดูแลนักท่องเที่ยวอย่างเต็มที่มั่นใจว่าประเทศไทยนั้นจะเป็นฮับท่องเที่ยวและก็ชี้จากนโยบายฟรีวีซ่านักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ โดยนายกรัฐมนตรีนะคะได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวว่าไม่ได้กังวลในเรื่องใดเป็นพิเศษเพราะว่าทุกหน่วยงานนั้นมีความพร้อมและเต็มที่ที่จะให้บริการประชาชนแต่ได้กำชับเพิ่มเติมเพียงเล็กน้อยนะคะว่าขอให้เจ้าหน้าที่นั้นดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองเพื่อที่จะเตรียมรับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาขณะเดียวกันนะคะต้องมีการดูแลนักท่องเที่ยวให้เป็นอย่างดีรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ที่ต้องทำงานหนักแต่ในเรื่องของระบบที่สนามบินสุวรรณภูมิหรือว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬามีการเตรียมความพร้อมเป็นอย่างดี เนื่องจากทุกคนนั้นได้ตระหนักดีว่าการท่องเที่ยวถือเป็นหลักในการกระตุ้นเศรษฐกิจทุกฝ่ายต้องเต็มที่อย่างแน่นอนค่ะส่วนที่พบว่าจุดตรวจคนเข้าเมืองนั้นมีปัญหาในเรื่องของความล่าช้านะคะนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าตอนนี้ระบบพร้อมมากขึ้นได้มีการสอบถามเจ้าหน้าที่ว่าหากเกิดปัญหามีการเตรียมแผนสำรองไว้แล้วหรือไม่นะคะโดยเจ้าหน้าที่ได้ยืนยันว่ามีการเตรียมแผนสำรองไว้ทั้งหมดแล้วนั่นเองนะคะดังนั้นไม่ต้องห่วงค่ะถือว่าไทยนั้นมีความพร้อมที่จะเป็นฮับการบินและพร้อมที่จะดันการท่องเที่ยวให้เติบโตขึ้นนั่นเองค่ะนายกรัฐมนตรีนะคะได้กล่าวถึงเป้าหมายของการท่องเที่ยวในปีนี้นะคะว่าตัวเลขเติบโตใกล้เคียงกับปี สองพันสิบเก้า แต่อาจมีการปรับเปลี่ยนทางเชื้อชาติที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยโดยเฉพาะมีประเทศอินเดียเพิ่มมากขึ้นผลสืบเนื่องมาจากอดีตนายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสินที่ได้ทำนโยบายฟรีวีซ่าไว้นะคะส่งผลให้มีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นร้อยละหนึ่งร้อยสี่สิบค่ะในขณะเดียวกันนะคะทุกหน่วยงานจะต้องดูแลในเรื่องของความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวอีกด้วยนั่นเองค่ะต่อจากนั้นนะคะนายกรัฐมนตรีนะคะได้ทดลองใช้งานเครื่องพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลที่สนามบินสุวรรณภูมิเพิ่มความสะดวกรวดเร็วไม่ถึงสามสิบวินาทีต่อคนลดความแออัดของผู้โดยสารได้นั่นเองนะคะก่อนที่จะเดินทางไปประชุมผู้นำความร่วมมือทางเศรษฐกิจเอเชียแปซิฟิกเอเปกครั้งที่สามสิบเอ็ดที่กรุงลิมาสาธารณรัฐเปรูนะคะ สำหรับระบบพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลดังกล่าวนะคะได้เปิดให้บริการสำหรับคนไทยมาตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้า ห้าร้อยสิบเจ็ด และเปิดให้บริการสำหรับชาวต่างชาติเมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ โดยใช้เวลาเฉลี่ยต่อคนผ่านเครื่องตรวจ เอ บี ซี เพียง ยี่สิบสาม วินาทีต่อคนเท่านั้น จึงช่วยลดความหนาแน่นของผู้โดยสารได้เป็นอย่างดีโดยทางสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองหรือว่าสตม.นะคะ ได้มีการให้บริการทั้งในพื้นที่ขาเข้าและขาออกทั้ง สาม โซน ทั้งหมด เจ็ดสิบสอง เครื่อง แบ่งเป็นขาเข้า สิบหก เครื่อง และขาออก ห้าสิบหก เครื่องนั่นเองค่ะ สำหรับขั้นตอนการใช้เครื่องดังกล่าวนะคะ เพียงผู้โดยสารสแกนหนังสือเดินทาง ตั๋วเครื่องบินและสแกนใบหน้าเป็นขั้นตอนสุดท้ายและสามารถผ่านเครื่อง เอ บี ซี ได้ไปอย่างสะดวกและรวดเร็ว แต่ผู้โดยสารจะต้องถอดแว่นและหน้ากากอนามัยก่อนสแกนใบหน้าเท่านั้น เพื่อความปลอดภัยและให้การพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลนั้นชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และสำหรับข่าวต่อไปนะคะ ทางด้านของนายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ ได้กล่าวว่านางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้ประชุมส่วนราชการและติดตามการดำเนินการเพื่อเตรียมความพร้อมรองรับการเดินทางของนักท่องเที่ยวในช่วงของไฮซีซั่นของท่าอากาศยานสุวรรณภูมิพร้อมด้วยนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนายสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวนางสาวณัฐริยาทวีวงศ์ปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวนายชยทันพรหมสอนปลัดกระทรวงคมนาคมและพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะได้เข้าร่วมในครั้งนี้ทั้งนี้นายกรัฐมนตรีได้กล่าวถึงการอำนวยความสะดวกนักท่องเที่ยวว่าเป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลในการกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับทุกฝ่ายได้เตรียมความพร้อมต้อนรับเพื่อที่จะเดินหน้าสู่เป้าหมายการเป็นศูนย์กลางด้านการท่องเที่ยวด้านช่วยกันทำให้ชาวต่างชาตินั้นมีความประทับใจกับการท่องเที่ยวของประเทศไทยโดยเฉพาะในช่วงของไฮซีซั่นที่เจ้าหน้าที่และอาสาสมัครต่างๆต้องทำงานอย่างหนักขอให้ดูแลตัวเองให้ดีนะคะเพื่อที่จะสร้างความประทับใจให้แก่นักท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดีและในขณะเดียวกันนะคะก็ขอให้ประชาสัมพันธ์ซอฟต์พาวเวอร์ไปในตัวอีกด้วยนั่นเองนะคะ ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าต่างชาติประทับใจในการบริการของประเทศไทยขอเน้นย้ำในเรื่องของการดูแลนักท่องเที่ยวเข้าใจว่าเจ้าหน้าที่ทำงานหนักอยู่แล้วนะคะโดยเฉพาะในช่วงไฮซีซั่นมีนักท่องเที่ยวได้เดินทางเข้ามาเป็นจำนวนมากจึงอยากให้ผู้บังคับบัญชาดูแลในเรื่องนี้อีกด้วยนั่นเองนะคะสำหรับด้านการบริการในด้านต่างๆนะคะเช่นการเช็คอินอยากให้มีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของความสะดวกไม่ล่าช้าจนกระทบแผนการท่องเที่ยวและอยากให้มีการบูรณาการในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกและสร้างความรวดเร็วให้แก่นักท่องเที่ยวขณะเดียวกันนะคะรัฐบาลพร้อมรับฟังเพื่อสนับสนุนและเข้ามาช่วยเหลือแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น โดยนายกรัฐมนตรีนะคะได้ใช้ช่วงเวลาก่อนออกเดินทางไปประชุมผู้นำความร่วมมือทางเศรษฐกิจเอเชียแปซิฟิกหรือว่า เอเปก ครั้งที่ สามสิบเอ็ด ที่กรุงลิมาสาธารณรัฐเปรูนะคะได้ตรวจเยี่ยมสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่หน่วยงานให้บริการนักท่องเที่ยวและก็ได้ตรวจเยี่ยมชมการใช้งานระบบพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลผู้โดยสารขาออกพร้อมกับได้หารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมความพร้อมสร้างความเชื่อมั่นและเตรียมแผนรับนักท่องเที่ยวในช่วงของไฮซีซั่นโดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือนะคะที่ต้องเร่งเข้าไปช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูในมิติด้านเศรษฐกิจหลังจากเกิดสถานการณ์อุทกภัยนั่นเองค่ะ โดยทางด้านของนายจิรายุนะคะได้กล่าวต่ออีกว่านายกรัฐมนตรีได้กล่าวชื่นชมระบบการทำงานและก็แผนการพัฒนาเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการรองรับนักท่องเที่ยวพร้อมกับย้ำว่าขอให้ดูแลนักท่องเที่ยวอย่างดีนะคะโดยเฉพาะในด้านความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวทั้งเรื่องกฎระเบียบและกฎหมายต่างๆพร้อมกับขอเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่และขอให้ทุกหน่วยงานบูรณาการการทำงานเพื่อประชาสัมพันธ์และสื่อสารกับนักท่องเที่ยวให้มีประสิทธิภาพโดยตรงนะคะแล้วก็ให้ตรงกับความต้องการในเรื่องของการให้บริการผู้โดยสารเพื่อให้ประเทศไทยกลายเป็นศูนย์กลางด้านการท่องเที่ยวและการบินของภูมิภาคอีกด้วยค่ะทั้งนี้นะคะทางด้านของกรรมการผู้จัดการใหญ่ท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยได้รายงานว่าในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ตั้งแต่ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก จนถึงพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะคะได้มีผู้โดยสารเพิ่มขึ้น สิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ โดยจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติสูงสุดห้าอันดับแรกนะคะได้แก่จีน อินเดีย เกาหลีใต้ รัสเซีย และญี่ปุ่น และตารางบินฤดูหนาวคาดว่าจะมีปริมาณผู้โดยสารสูงสุดที่ประมาณ เจ็ดพัน คนต่อ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ โดยมีความจุของอาคารผู้โดยสารระหว่างประเทศขาเข้าประมาณ เจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบ คนต่อ หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ ขาออก ห้าพันห้าร้อย คนต่อ หนึ่ง ชั่วโมง นอกจากนี้นะคะ ยังได้นำระบบอัตโนมัติเข้ามาใช้ ซึ่งก็รวมไปถึงระบบเช็คอินด้วยตนเอง หนึ่งร้อยเก้าสิบหก จุด และระบบรับกระเป๋าสัมภาระอัตโนมัติ ห้าสิบ จุด ที่เริ่มใช้งานตั้งแต่ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม ลดเวลาการรอคิว และกระบวนการเช็คอินจากเดิมเฉลี่ย ยี่สิบ นาที เหลือน้อยกว่า หนึ่ง นาทีนั่นเองค่ะ รวมไปถึงระบบตรวจสอบยืนยันตัวตนผู้โดยสาร ระบบประตูทางออกขึ้นเครื่องอัตโนมัติ ระบบตรวจหนังสือเดินทางอัตโนมัติ ขาออก เจ็ดสิบ ชุด ขาเข้า ห้าสิบสอง ชุดนะคะ รวม หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ชุดค่ะ ลดเวลาคอยคิว และกระบวนการตรวจหนังสือเดินทางลงจากเดิมเฉลี่ย สิบห้า นาที เหลือน้อยกว่า สอง นาทีค่ะ และล่าสุดนะคะ ก็มีระบบพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลด้วยเทคโนโลยี เริ่มใช้งานตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้า ร้อยสิบเจ็ด ช่วยลดเวลาณจุด Touch Point ต่างๆนะคะ ที่ต้องยืนยันตัวตนนะคะ อย่างเช่น เช็คอิน โหลดกระเป๋า พี วี เอส จากเดิมเฉลี่ย สาม นาทีก็เหลือ หนึ่ง นาทีนั่นเองค่ะ และสำหรับข่าวต่อไปนะคะ ที่เราได้นำมาฝากให้กับผู้ฟังค่ะ ทางด้านของดอกเตอร์เฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ พร้อมด้วยนาวาตรีสุธรรมละหง เลขานุการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นายจตุพรบุรุษพัฒน์ ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ และผู้บริหารระดับสูงทุกท่านนะคะ ได้ลงพื้นที่เพื่อจะติดตามโครงการก่อสร้างส่วนจัดแสดงเพื่อรองรับหมีแพนด้ายักษ์คู่ใหม่ ซึ่งเป็นทูตสันถวไมตรีเชื่อมสัมพันธ์ไทยจีน ในโอกาสเฉลิมฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีน โดยมีนายอรรถพรศรีเหรันผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย พร้อมด้วยนายวุฒิชัยม่วงมัน ผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ และเจ้าหน้าที่ร่วมให้การต้อนรับนะคะ การลงพื้นที่ในครั้งนี้ค่ะ รัฐมนตรีและคณะได้เยี่ยมชมและรับทราบรายงานโครงการก่อสร้างส่วนจัดการแสดงเพื่อที่จะรองรับหมีแพนด้ายักษ์คู่ใหม่ ซึ่งอยู่ภายใต้สวนสัตว์เชียงใหม่ มีเนื้อที่จำนวน สิบเก้า ไร่ใหญ่กว่าสถานที่เดิม ห้า เท่านะคะ ซึ่งโอกาสนี้รัฐมนตรีนะคะ ได้เน้นย้ำถึงการเตรียมการรับหมีแพนด้าครั้งนี้ว่า จะต้องเตรียมความพร้อมให้มากขึ้น การก่อสร้างต้องให้ได้มาตรฐานของทางจีน อีกทั้งสถานที่ต้องทำให้ใหญ่โอโถง เหมาะสมและดีขึ้นกว่าเดิมในทุกๆด้าน ทั้งนี้เพื่อที่จะรองรับนักท่องเที่ยวและเป็นแหล่งเรียนรู้ให้แก่เด็กเยาวชนและประชาชนทั่วไปนะคะ ตลอดจนเป็นแหล่งในการอนุรักษ์สัตว์ป่าในเรื่องของการก่อสร้างนะคะ อาจจะต้องใช้เวลาถึง หนึ่ง ปีครึ่งถึง สอง ปีนะคะ สำหรับเรื่องงบประมาณในการก่อสร้างเป็นงบประมาณแผ่นดินจำนวน สองร้อย ล้านบาท ด้านความพร้อมในเรื่องบุคลากรที่จะดูแลหมีแพนด้า โดยจากประสบการณ์ของบุคลากรและทีมวิจัยนั้นนะคะ มีความพร้อมทั้งความรู้เดิม และความรู้ที่จะพัฒนาต่อ สำหรับเรื่องพี่เลี้ยงหมีแพนด้า ให้เป็นไปตามหลักขององค์การสวนสัตว์ คือความสัมพันธ์ระหว่างคนเลี้ยงและสัตว์เลี้ยง ซึ่งในช่วงที่หมีแพนด้ามาอยู่ที่ประเทศไทย ก็จะมีพี่เลี้ยงมาด้วยนั่นเองค่ะ และสำหรับข่าวต่อไปนะคะ ที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังค่ะ ทางด้านของนางสาวสศิการวัฒนจันทร์ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ ได้เปิดเผยว่ารัฐบาลนั้นได้เชิญชวนให้ประชาชนร่วมงานเทศกาลภาพยนตร์โลก แห่งกรุงเทพมหานครครั้งที่ สิบหก ซึ่งก็จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ เจ็ด ถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพัน ห้าร้อยสิบเจ็ด ณ เอส เอฟ World Cinema ชั้น แปด ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์กรุงเทพมหานครนะคะ จัดโดยคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติ กรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม และพันธมิตรภาคเอกชนค่ะ โดยเทศกาลดังกล่าวนะคะ เกิดจากความร่วมมือของรัฐบาลและเอกชน ร่วมกันขับเคลื่อนนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ด้านภาพยนตร์เพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของประเทศ และผลักดันอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยรวมไปถึงเพื่อขยายโอกาสสู่ตลาดภาพยนตร์นานาชาติอีกทั้งยังเป็นสะพานเชื่อมโยงศิลปวัฒนธรรมแนวคิด รวมถึงเรียนรู้ความหลากหลายของชีวิตผ่านเนื้อหาภาพยนตร์จากทั่วโลก ซึ่งปีนี้นะคะก็ได้สื่อถึงการแสวงหาขอบฟ้าใหม่ๆ บ่งบอกถึงการก้าวหน้าที่จะเดินสู่สิ่งที่จะเป็นประโยชน์ต่ออุตสาหกรรมภาพยนตร์ในอนาคตอีกด้วยนั่นเองนะคะ และสำหรับในวันนี้นะคะก็จะปิดท้ายรายการเปิดขึ้นคุยข่าวด้วยบทเพลงตามรอยความดี แต่งคำร้องและทำนองโดยปิติลิ้มเจริญ เรียบเรียงโดยสลาวุธเลิศปัญญานุช ขับร้องโดยศิลปินชั้นนำของเมืองไทย จัดทำโดยคณะกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้คนไทยทั้งประเทศร่วมใจกันทำความดีตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
จากต้นไม้ต้นหนึ่งที่ใครคนหนึ่งเคยปลูกไว้ วันนี้ได้เติบใหญ่ ออกผล
แต่เคยรู้บ้างไหมว่ายังมีใครอีกคน ที่ยังคงรดน้ำพรวนดินทุกคืนวัน
เฝ้าคอยก้าวตามรอยความดีเรื่อยไป ไม่ว่าใครจะเห็นหรือไม่ไม่สำคัญ
ไม่เคยละทิ้ง ที่เคยตั้งปณิธาน จะสืบสานรักษาต่อยอดต่อไป และหากสองมือส่งต่อให้อีกร้อยมือจับมือหกสิบล้านมือร่วมมือให้เป็นหนึ่งใจ ต้นไม้ก็คงสวยงามเติบโตมั่นคงยิ่งใหญ่สมพระทัยในหลวงของเรา
และใต้ธงไตรรงค์ของไทยที่ยังร่มเย็นดีอย่างนี้ ก็เพราะมีจุดเหนี่ยวดวงใจ
ถ้าลองมองให้ซึ้งค่อยๆดูจะเข้าใจว่าใครยังยืนเคียงข้างคนไทยทุกๆคน
เฝ้าคอยก้าวตาม รอยความดีเรื่อยไป ไม่ว่าใครจะเห็นหรือไม่ไม่สำคัญ
ไม่เคยละทิ้ง ที่เคยตั้งปณิธานจะสืบสานรักษาต่อยอดต่อไป
และหากสองมือส่งต่อให้อีกร้อยมือจับมือหกสิบล้านมือร่วมมือให้เป็นหนึ่งใจ ต้นไม้ก็คงสวยงามเติบโตมั่นคงยิ่งใหญ่สมพระทัยในหลวงของเรา พวกเราต่างคนพร้อมใจโน้มถวายพระพรให้พระองค์ ทรงพระเจริญ
และหากสองมือส่งต่อให้อีกร้อยมือจับมือหกสิบล้านมือร่วมมือให้เป็นหนึ่งใจ
ต้นไม้ก็คงสวยงามเติบโตมั่นคงยิ่งใหญ่สมพระทัยในหลวงของเรา
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวข่าวสารดีๆที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังในช่วงรายการเปิดคลื่นคุยข่าวค่ะหากคุณผู้ฟังท่านใดสนใจรับฟังรายการเราย้อนหลังรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันกันธยาพรเนตรชัยรัตน์รวมถึงทีมงานรายการทุกท่านต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
กองบัญชาการกองทัพไทย ขอเชิญร่วมพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน กองบัญชาการกองทัพไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันศุกร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกายี่สิบเก้านาที ณ วัดสร้อยทองพระอารามหลวง แขวงบางซื่อ เขตบางซื่อ กรุงเทพ โดยขอเชิญร่วมทำบุญกฐินพระราชทานกองบัญชาการกองทัพไทยได้ที่ กรมการเงินทหาร หรือบริจาคโดยตรง ผ่านบัญชีธนาคารทหารไทยธนชาตจำกัดมหาชน สาขากองบัญชาการกองทัพไทย ชื่อบัญชีกฐินพระราชทานกองบัญชาการกองทัพไทย เลขบัญชี หนึ่งห้าเจ็ด สอง ศูนย์เจ็ดหกหนึ่งเก้า หก หรือณพระอารามหลวงในวันพิธี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร ศูนย์สอง ห้าเจ็ดห้า หกสามหกเก้า
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย